วันนี้ค่ะมาร่วมโครงการดีๆ แล้วก็มีการมอบของให้กับสถาบันโรคทรวงอกด้วย
ครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ เอาเงินหนึ่งล้านบาทมามอบให้ทางสถาบันโรคทรวงอกให้เขาไปจัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เพื่อได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับถือว่าเป็นอานิสงส์แล้วก็ได้บุญเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนตัวของผมเองนะก็ด้วยความยินดีเลยนะครับ ที่ที่ไหนมีงานบุญที่ไหนมีงานอะไรที่เกี่ยวกับ ส่วนรวมหรือว่าสังคมเนี่ยนะครับ จะไม่เคยพลาดเท่าไหร่นะครับ อย่างบริษัทโนวานะครับก็เป็นหนึ่งเลยครับ วันนี้ก็ทำกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับนำสิ่งดีๆมาแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุด้วยก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ
ค่ะความจำเป็นค่ะพี่ไทด์ในช่วงนี้กับหน่วยงานทางการแพทย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามามอบมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะพี่
มีความสำคัญในการช่วยให้คนที่เขา หลับยาก นอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยอันตรายมากนะครับกับสุขภาพนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับไม่เพียงพอกับร่างกายที่เราต้องการ คืออยากจะนอนแต่นอนไม่หลับมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งการนอนกรน นอนกรนนี่บางทีเรานอนไปแล้วรู้สึกว่า ระบบการหายใจเนี่ยมัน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 ขัดข้องนะครับ มันมีปัญหาก็อาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้นะครับวันนี้เขาก็เลยจะต้องไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับในการผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับ และวันนี้ผมอยากจะฝากบอกให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้อง หรือว่าวงการทุกวงการที่อยู่ในสังคมนะครับ ขอให้มีความ รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมาแล้วนะไม่เริ่มมามันเริ่มกระจายวงกว้างมากแล้วนะครับ ผมขอเลยนะครับ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยรับผิดชอบกับตัวเอง รับผิดชอบกับผู้ที่อยู่ ข้างๆตัวของท่าน และก็สังคมนะครับ เพราะว่าท่านดูแลตัวเองมีวินัยกับตัวเอง ทุกคนก็สบายใจนะครับ ผมอยากจะฝากขอบคุณดารานักร้องนักแสดงหรือทุกวงการที่ดูแลใส่ใจสังคม ดูแลประชาชนพี่น้องคนไทยทุกคนที่หันมานะครับ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับขอบคุณครับ
พี่ไทด์ค่ะอย่างช่วงนี้พี่ไทด์เองจะต้องมีการช่วยไปลงพื้นที่ยังไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่ไหมคะพี่
ตอนนี้กำลังปรึกษาคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อยู่นะครับ ว่าช่วงนี้มันมันมัน วิกฤตเกิดขึ้นมาตอนนี้มันหนักกว่าหนึ่งสองที่ผ่านมา สามอันนี้มันหนักมากนี่เราจะทำยังไงกับคนที่เขาได้รับผลกระทบในเรื่องการประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับ แน่นอน ถ้าเกิดว่า วันสองวันนี้ทางรัฐบาลเขาประกาศล็อกดาวน์ขึ้นมาปิดสถานที่อะไรต่างๆมันกระทบแน่นอนกับคนหาเช้ากินค่ำกับคนที่เขามีอาชีพ ในการอาชีพในการทำงานกลางคืนพวกนักร้องนักดนตรีอะไรต่างๆตกงานแน่นอนนะครับ เราจะมี มาตรการหรือเราจะมีกิจกรรมอะไรจะไปช่วยเหลือสำหรับ บุคคลแบบบุคคลที่ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่วิกฤตตรงนี้มันเกิดขึ้นมา เรากำลังปรึกษา คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อยู่นะครับว่าเออเราจะทำยังไงเราจะไป เอาอะไรจากไหนมาช่วยเขาตามหรือว่าจะไปช่วยที่ชุมชนเหมือนเดิมหรือว่าจะอ่ามีรายชื่อของผู้ที่ ไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ไม่ไหวแล้วคือต้องการเงินมา support กับครอบครัวกับชีวิตเขาเขาต้องขายนู่นขายนี่แต่เนี้ยเราต้องคัดคัดกรองว่า ศิลปินคนไหนที่เราจะไปช่วยได้ก่อน ช่วยก่อนช่วยหลังอะไรยังไงเนี่ยกำลังเราปรึกษากันอยู่แต่แน่นอนคือหนึ่งเลยเราต้องไปช่วยช้างก่อนตอนนี้ช้างขอร้องมา
อืม
จังหวัดสุรินทร์ อ่าจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษที่ขอร้องมาช้างเนี่ยเขาไม่ขอเอาเงินเลย
ค่ะ อืม
ทางปางช้างต่างๆเจ้าของช้างเขากราบเลยเขาไม่เอาเงินทั้งนั้นขอให้มี
อาหาร
อาหารมีผลไม้ไปเลี้ยงช้างให้ช้างได้กินเพราะว่าช้างวันหนึ่งนะครับทานอาหารต่อต่อตัวนะครับต่อตัวในวันละสองตัน นี่ครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องไปดูแลเรื่องช้างเรื่องสัตว์ต่างๆนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีแล้วประกาศโควิดนี้ขึ้นมาไม่มีใครไปเที่ยวสมมติว่ามีการล็อกดาวน์ตามจังหวัดต่างๆเนี้ยไม่สามารถที่เข้าไปได้แต่เราก็ต้องทำเรื่องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดว่าขอเป็นกรณีพิเศษที่จะเอาของเนี่ยไปมอบให้กับสิ่งที่เขาเดือดร้อน
อืม อย่างกรณีการลงพื้นที่ที่พี่ไทยค่ะช่วงนี้มันอาจจะลำบากนิดนึงในการแบบไปพบเจอกันหรือว่าไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบในการช่วยเหลืออย่างเช่นโอนเงินหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
อืมอันนี้ผมว่า มันอะไรเป็นที่ หนักแล้วก็มากสำหรับ ภาระของเราที่เราเอาดูเฉพาะที่เราเห็นก่อนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเดือดร้อนจริงๆเราจะไม่เดินตามชุมชนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนนี้โอเคเรายังไม่รู้ว่าว่าสมมติชุมชนนี้มันไม่มีไม่มีไม่มีคลัสเตอร์ที่ไหนเพิ่มเข้ามาชุมชนเขาดูแลชุมชนมันเองประมาณร้อยกว่าชุมชนในกรุงเทพมหานครเราสามารถที่จะเดินได้แล้วก็ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ใช่ไหมครับแต่นี้มาถึงตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก มันเป็นมันเป็นของประเทศอังกฤษที่เขาบอกนะ เชื้อนี้มันเป็นของประเทศอังกฤษมันจะขยายตัวเร็วมากและติดกันเร็วมากเราต้องต้อง
อืม
normal ขึ้นมาใหม่
อืม
ที่ควรจะไปช่วยเหลือคนอื่น สมมุติว่าผมจะจะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อก่อนที่เกิดขึ้นใหม่ๆผู้ว่าราชการจังหวัดจะไม่ให้เข้ามาเลยไม่ใช่ครับเพราะเขาไม่ไม่ไม่อยากให้เขาไม่อยากให้พวกเราเนี่ย ไปติด
อืม
เพราะว่าเขาควบคุมยากมาก
ค่ะ
เนี่ยเราต้อง save ตัวเองก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นเราต้อง save ตัวเองว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วตัวเองมีอันตรายหรือว่าจะรับเชื้อหรือไปแพร่อะไรที่อื่นหรือเปล่า คืออันเนี้ย การช่วยเหลือณณณณปัจจุบันนี้โหลำบากมากลำบากมากกว่าที่เนี่ยต้องขออนุญาตอย่างช้างนี่เราสามารถที่จะไปได้เพราะมันเกี่ยวกับสัตว์ไม่เกี่ยวกับคนที่เราต้องให้เขาเข้าแถวอย่างนี้โอเคมีมาตรมีมาตรการการ
อือฮึ อืม
distancing ให้คนเว้นเว้นแต่พอเข้ามาแจกของปุ๊บมันก็มารวมตัวกันอีกมันก็โอกาสที่จะแยก
อืม
มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้
อะฮะ
อันนี้ผมอยากจะฝากถึงทางรัฐบาลนะครับทางหน่วยงานต่างๆที่เขารับผิดชอบให้ออกมา นะครับบางคนเนี่ยมีใจบุญโอเค คนเขามีจิตใจที่ดีสงสารประชาชนที่เขาหาเช้ากินค่ำบางทีเอารถกระบะมาจอดกันสี่ห้าคันเอาข้าวมาแจกเอาของ ข้าวสารอาหารแห้งมาแจกให้คนที่เขายากจน ตอนแรกๆก็เหมือนจะห่างกันเข้าแถวกันพอเข้าไปอีกคนกลัวไม่ได้ไอ้ข้างหลังกลัวจะหมดของหมดเขาแล้วทะลักกันเข้ามาเบียดเสียดกันเข้ามาก็ต้องยุติการแจกนี่คือปัญหา
อืม
ตรงนี้ครับคือมันมีเยอะที่คนเขาอยากจะช่วยเหลือแต่
ค่ะ
ณตอนนี้มันมันมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากไม่สามารถที่จะควบคุมได้
ค่ะพี่ไทยค่ะเงินเงินบริจาคนี้ยังมีเหลือพอที่จะช่วยเหลือใช่ไหมคะไม่กลัวดราม่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เงินบริจาคไม่มีเลยครับ
อ่าหมดแล้วอะค่ะพี่
เงินบริจาค เงินบริจาคที่ ตั้งแต่อุบลราชธานีตอนน้ำท่วมของคุณไม่มีเหลือเพราะว่ามันปิดบัญชีไปแล้ว
อืม อืม
ทุกบาททุกตังค์คือเคลียร์หมดแล้วนะครับเคลียร์หมดแล้ว
อืม
สี่ สี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาทคือเคลียร์หมดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีนอกจากที่เขาที่เราโควิดครั้งแรกโควิดครั้งที่สองนี่เงินส่วนตัวทั้งนั้น
อืม
เงินของคุณบิณฑ์ทั้งนั้นที่ได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ละสินค้าต่างๆที่เข้ามาเกือบยี่สิบล้านเขาก็เอามาเทให้ให้วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นครั้งแรก
อืม อืม
เกือบหมดแต่นี่ก็เหลือมาได้ช่วยช้างช่วยลิงช่วยสัตว์อะไรต่างๆตามฟาร์มต่างๆใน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 โควิดครั้งที่สองที่ผ่านมาแต่ที่ครั้งที่สามเนี่ย
ค่ะ
เงินมันไม่มีแล้วที่เงินไม่มีเนี่ยเราก็เขาก็เริ่มที่จะแบบเหมือนกับว่าจะไปขอความเมตตาจาก ผู้ใหญ่ใจดีตาม บริษัทต่างๆอ่าบริษัทนี้ขอแค่นี้ขอแค่นี้เพื่อจะเอาไปช่วยและทุกบาททุกตังค์คือจะไปช่วยเหลือ ตอนนี้กำลังทำกันอยู่ว่าตรงไหนที่มีความเดือดร้อนแต่นี่มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ใจดีว่าเขาจะมอบเงินมาให้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความเป็นไปได้คือถ้า
โอเค
เราจะควักเงินส่วนตัวอีกใช่ไหมคุณพี่
อะไรนะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าทางสปอนเซอร์ขอแล้วแบบติดขัดอะไรเงี้ยจะเอาเงินส่วนตัวไปช่วยไหมอะ
แน่นอนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ดูเงินส่วนตัวเราถ้าเกิดเราไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนสมมติเราเงินออกไปสักล้านหนึ่งหรือว่าสองล้านไปช่วยเหลือนะครับสมมติผมกับคุณบินเอาคุณบินออกมาสองล้านผมออกล้านหนึ่งเป็นสามล้านสามล้านนี้เราจะช่วยเหลือใครบ้างเราจะไปช่วยเหลืออะไรกันบ้างในณจุดนี้เราสามารถที่ทำได้เพราะเราเสียมามากกว่านี้เราก็สามารถที่ใช้ได้แต่ตัวเราต้องไม่เดือดร้อน
อ่า
นะครับ
โอเคค่ะ
แล้วนี้พี่คิดจะบริรับบริจาคอีกทีหนึ่งไหมพี่
เปิดรับบริจาค
เปิดเปิดรับบริจาคอีกทีเลย
เปิดรับบริจาคเนี่ยแล้วแต่ที่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็อยากจะเปิดรับบริจาคเหมือนกันแต่เขาก็กลัวเรื่อง
ดราม่า
ดราม่าต่างๆเห็นไหมสุดท้ายก็มาเปิดรับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเปิดรับบริจาคต้องดูด้วยว่านะครับว่าใคร ขอ ใคร ที่จะขอความเมตตาถ้าคุณไว้ใจคุณศรัทธาเขาเชื่อ เชื่อในตัวเขาว่าเขาเอาเงินเหล่านี้ที่คุณบริจาคมาถึงมือผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ คุณต้องดูด้วยไม่ใช่ใครรับบริจาคคุณก็บริจาคบริจาคไปโดยที่คุณมีจิตเมตตาจริงๆแต่เงินนั้นไม่รู้ไปอยู่กับใครไม่รู้ไปอยู่กับนั้นหรือเปล่าอันนี้ต้องดูต้องดูให้ดี
โอเคขอบคุณค่ะพี่ไทยค่ะอินเสิร์ตค่ะพี่ไทย อ่ะพี่ไทยกล้องนี้นะคะหนึ่งสองมองกล้องค่ะพี่ไทยหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
พี่ไทยกล้องนี้นะคะ
ตอบกล้องนี้เลยค่ะพี่ไทยค่ะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
โอเคไหมคะ
ตอนนี้นะคะหนึ่งสอง
พี่ไทยค่ะหนูด้วยนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เดี๋ยวส่งรูปสวยๆให้ได้นะ เดี๋ยวส่งรูปสวยๆให้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่